เอานะ เนี่ยก้อยหมูใส่มะนาวดูดูเนี่ย เห็นไหมจะทายหนาพอ พอรับก็ได้อ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหมูหมูหมูต้องสดสดอย่างเงี้ยดูดูเห็นไหมหมูหมูสดนะครับ พี่น้อง เนี่ยเนี่ย แล้วก็มะนาวมาปาดปาดแล้วก็บีบใส่ แต่แล้วก็คั้น ให้เข้ากันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จากหมูสดๆมันจะเปลี่ยนสี มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย
ยัง
เนี่ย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 อย่าแทรกซ้อน
กูกำลังถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยถ่ายถ่ายดิถ่ายดิ
คลิป TikTok เอ้ยคลิป
เนี่ย
YouTube เซียนหลิม
เดี๋ยวนี่
ติดตามด้วยนะ
เนี่ย
จำเราเพื่อ
เนี่ย บีบไปเรื่อยๆคั้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนื้อจะเปลี่ยนสีจากสีแดงอ่ะสีแดงจะเริ่มเป็นสีอย่างเงี้ยซีดลงซีดลงอ่ะพี่น้องครับ เนี่ยเซียนหลิม ฝากฝากดูนะครับเซียนหลิมทำอาหาร เนี่ยเนี่ยคั้นคั้น คั้นเป็นเลือดออกเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมน้ำน้ำเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูดูดู
ใส่บาตรอยู่โรงเรียน
เนี่ยเราก็ เอาไป เทลงนะครับเทออกครับเทออกพรุ่งนี้วันพ่อนะครับ พี่น้องครับ
นี่มึงก็เห็นกับสุกติ
เนี่ยเห็นไหมคั้นออก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมน่ะน้ำน้ำน้ำเห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่
นี่มึงสูงมายัง
น้ำเลือดมันก็จะออกมา ออกมาแล้วเขาก็เททิ้ม นี่จงไว้ยัง แล้วก็คั่นไป คั่นไปเรื่อยนะครับเนี่ยเนี่ย
เมื่อไรกูสิได้ไปวะ
ทำไปเรื่อยๆ
แม่มาถ่ายเราเนี่ย
ว่าอันนี้ได้ผักหอม
เนี่ยทำไปเรื่อยเสียงเสียงเข่าบ่นี่หน่อย
แม่
เขา
เขาเขาเขา
ภาษาอีสานเนี่ยนะ
แม่
โอ้ยทายโลดไปสิทายแม่บ่ทายไปดอก
โอ้ยเสียงแม่เขา ได้ได้ เนี่ยดูดูนี่เห็นไหมเห็นไหมสีแดงแดงแป๊ดเลย เนี่ยเราก็ทิ้งพี่ครับรออะไรล่ะครับพี่น้องครับ เนี่ยดู
คนตัวหาคน
ยังเกาะ
โอ้ยยังโอ้ย ต่อเลยพี่น้องต่อเลย
มีคน มีคนเมืองอยู่
เบิ่งไงยังบ่ทันได้ลงอยู่
หมอ <laughs> คนเมืองว่าหาคนอยู่อีแรงมา เนี่ยเดี๋ยวเรา คั้นนะครับ
ไปเอาใหม่เซลฟี่อะมาตั้งกล่องให้แล้วมึงก็พากูไปเถอะ
เนี่ย คั้นไปเรื่อยน่ะ เนี่ยให้น้ำมันออกมาอย่างเงี้ย
เค็มที่มือไหมเนี่ย
เนี่ย มือก็ไม่ต้องล้างนะครับพี่น้อง <laughs> ถ้าล้างมันจะไม่ไม่ไม่ถึงก็ไม่ถึงเนี่ยดูปั้นไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดู เนี่ยกัดกัดคาบ ความ
กูมาแดก
ความสุขความหยิบออกไปเนี่ยเททิ้งเลยรออะไรอ่ะ เนี่ย มาต่อ บีบต่อ
หืม
แล้ววิ่งก็สิแล้ว
เนี่ยทำไปเรื่อยทำทั้งคืนอ่ะ ผมไม่ได้กินนะ เนี่ย เข้าเนื้อไปเรื่อยอ่ะแล้วเราก็มาทำเป็นเป็นเนี่ยพอประมาณ พอประมาณแล้วก็ หาอะไรมาลองสิ
เนี่ย
เชฟนิวหาอะไรมาลองให้เชฟเซียนหลิมหน่อย
ลองยัง
ถ่ายกล่องแบบ
ลองน้ำลองน้ำ
อันนี้ไม่หนีกูใส่
นี่เอา
นี่ต้องเห็นหน้า
เอา ถ้วยดิ
โอ้ยกล่องบ่
ไม่ต้องถ่ายหน้านะไม่ต้องเน้นหน้านะเน้นผลงานอ่านตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ขันออก โอ้ยขันบ่ได้ปวดแขน
สิไปถ่ายนะเราเกิน
นี่เนี่ยซูมเข้าไปนะครับนี่เนี่ยดูดูดูเนื้อเนี่ยกำลังละกำลังได้ที่ละ เนี่ย แล้วก็ คั้นลงไปสิครับรออะไรล่ะครับก้อยหมู เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูตอนสุกนี่โอ้โหทุกคนจะ ว้าวเลยนะครับ
บ่ได้ไปละ
เนี่ยคั้นไป
เบรกไว้ก่อนนะบอลนะวิ่ง
เดี๋ยวให้เราบีบแล้วกันเดี๋ยวจะบีบ
คั้นไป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  คั้นไปเถอะ เนี่ยเห็นไหมเลือดออกทั้งนั้นน่ะเลือดเนี่ย ความสดความอะไรของมันน่ะจะออกมาทางนี้
ดูความเค็มที่มือได้นะคุณดู
เนี่ย นี่แหละก้อยก้อยหมู ก้อยใส่มะนาว เนี่ยเห็นไหมบีบน้ำมะนาวออก
อืม ปวดแขนว่ะ
บีบคราบเลือดออก
โอ้นิวมึงบังกล้องไม่เท่แล้ว
จึงตัดเอา
ต้องบีบต้องบีบให้ดีนะบีบไม่ดีขี้แตกเลยนะเนี่ย
มือมึงอะไม่นิ่งเหมือนกูอะมึงมือกล้องคุณภาพไง
เนี่ยเห็นไหม
บอกแล้วว่าให้กูเป็นมือกล้องมึงก็เป็นคนถ่ายกับพ่อมึงไป
เนี่ย
แล้วกูเป็นมือกล้อง
แล้วทีนี้ เรากะว่ามันได้ที่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยกะว่ามันได้ที่แล้วเทเทน้ำทิ้ง
พ่อพี่หอดนะ
เนี่ยเนี่ยก็ก็ลอง ลองอีกสักรอบมาคาดกันก่อนให้มันเข้ากัน เนี่ยเห็นไหม
สีเลือดเพื่อนหน่อยทำไม
ปึ๊บ เอาอีกสักปั้นหนึ่งเอามาบีบ เริ่มไม่มีออกละเริ่มหมดละ เนี่ยเริ่มหมดละเริ่มหมดละเริ่มได้ละเริ่มได้ละ เก่งเข้าไป
น้ำทานเนี่ย
มึงอยู่ไส
เนี่ยดู
แป๊บหนึ่ง
ปึ๊บ ปึ๊บ
กล่องมึงว่าสัตว์ว่ะ
เริ่มไม่มีออกมาแล้ว นี่ก็เริ่มเริ่มจะสมบูรณ์แล้ว เนี่ย เนี่ยได้ที่แล้วเริ่มได้ที่แล้ว เนี่ย ขันเข้าไป
ตากล้องผู้สูงสุด
ตาเอ๋ตัวเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูเนี่ยเริ่มหมดน้ำแล้ว
เบิดแหงนำพอ
หมด พอหมดน้ำปุ๊บ มาค้ากันเอาลูกมาชิมดิ ไม่ใช่เราชิมดูชิมชิมเบิงมามันมันเปรี้ยวบ
โอ้โห
ถามมันเปรี้ยวเขาต้องคั้นโอเคล่ะ
ฝีมือคนทำนะทุกคนดู
ชิมนิดๆอ่ะ
<laughs> นี่ก็คือคนจิมนะคุณดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะชิมดูว่ารสเปรี้ยวนะ มันได้อยู่ใช่ไหม
อืม
เรื่องวะ
ได้เสร็จ เนี่ย ยังเปรี้ยวอยู่นะ นิดหน่อย ก็ก้อยไง ก้อยจะมันหวานมันคงเป็นไปไม่ได้อะพี่น้อง อ่าล้างมือซะหน่อยเอ้า
ซุ่มหนาเราซุ่มหนาเรา
คือผู้ช่วยผักหอม
คุณดูคุณดูนี่คือเชฟดังเซียนหลิม
แล้วก็ไปล้างมือนะล้างมือแบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ได้แล้วเด้อเจ้า
หน่อยต้อยหอมเนี่ย เดี๋ยวก็ปรุง เราก็มีเครื่องปรุงนะมีพริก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 ป่น
นี่นะครับ
เนี่ยพริกป่นไม่ใช่ไม่ใช่ป่นนะพริกพริกพริกป่น
เราบอกว่าต้องหากูเลยถ่ายแต่
เดี๋ยวช้อนก่อนช้อนก่อน
หมูเรานี่ ดูเชฟนิวหั่นก่อนนะทุกคน เชฟนิวคะสุดหล่อ
หั่นบ่เป็นเว้ย
โอ้แจกจิ้หมดเลย
โอ้โหแกหั่นหอมไม่เป็นแล้วแกจะมีแฟนได้ป่ะไอ้เล็กเมื่ออย่างนั้นแหละ
นี่เชฟนิวดูดูเซียนหลิมต่อ
เนี่ย ใส่ใส่ใส่เข้าไป เนี่ยอุ้ยเผ็ดหรือเปล่าใคร
ไม่บอกปริมาณเลยเซียนหลิม
พริกนี่ก็แล้วแต่นะใครชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเลยจัดไปหนักๆถ้าใครไม่เผ็ด ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้อีกครับพี่น้อง
กล่องมันนี่บ่จัดว่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วย
เบอร์ชิบหาย ก็บอกว่ามันต้องถ่ายนะกูถ่ายแมงแสน
ผงชูรสเนี่ยใส่เข้าไปพอประมาณใส่เยอะก็ขนรวก รสไม่กลมกล่อม เตืองพันเมตร
เฮ้ยเปลี่ยนเรื่องอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
ตามผู้ก่อยสร้างมากเนี่ย
ดูเชฟนิวต่อ ดูเซียนหลิมต่อ
เนี่ย แล้วก็มีส่วน ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับข้าวคั่วข้าวคั่ว ใส่เข้าไปจะเป็นตัวให้ทำให้หมูจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนนะพี่น้องนะ เนี่ยใส่ อืมอ๋อช้อนเหลือ ทำไปทำมาช้อนเหลือไอ้สัตว์
จะเรียกแล้วบ่พอได้ละ
หืม
จะไปร้านค้าเนี่ย <laughs>
น้อยต้อยอีกเลยลูกต้อยตรงนั้นด้วยต้อยมาเนี่ยดู
บ่ฟรีก็ซอยบ่
ดูปึ๊บ เออ ใส่อะไรไปบ้างแล้วครับหนึ่งสองสาม ถ้ามีพริกสดก็ดีนะครับซอยเป็น จุดเป็นจุดนะ หัวหอมปกติเขาจะไว้ใส่ที่หลังนะแต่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 เซียนหลิมไม่สนแล้วครับเซียนหลิมจับปึ้งเข้าไปเลยครับเซียนหลิม เนี่ย แล้วก็รอลูกชายสุดหล่อซอยซอยหอมซอยยิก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 เลยครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เชฟคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
โอ้ทรงผมใครตัดให้ครับ
สร้างริมครับ
ทรงผมดูทรงผมถ่ายถ่ายทรงผมนี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่เซียนหลิมนะจัดให้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย โอ้แหว่งแล้วเจนิม
สาวนี่กรี๊ดกรี๊ดเลยกรี๊ดสลบเลยกลัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จริงไหม มีคนถามไหมไปโรงเรียน มีคนถาม
ย้อนย้อนบอกอยู่
ว่า
มันบอกว่าตรงนี้เขารอตัดมาทุกมือทุกเวน
นั่นล่ะ เซียนหลิมจัดให้ ดูทรงผมสิครับดูหน้าเซียนหลิมอย่าตกใจนะครับพี่น้องครับ
<laughs> มันรสชาติอะ
อาจจะ อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ก็นิดนึง เอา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 หอมหัวต่อยใส่ด้วยลูก มันจะตัด ตัดนิดนิด หัวหอม
จะมาซอยนะพอ
เอาเอาด่างผักมาเดี๋ยวพอซอยเดี๋ยวเดี๋ยวเซียนหลิมจะจะทำให้ดูนะว่าการซอยหอมเป็นยังไงโอ๊ยมือมือมือไอ้แต่ <laughs> เซียนหลิมนี่ติดตลกเอ้า
อย่ามาขวาง
อย่าเพิ่งเอา
โอ้เชฟมั่วแล้วเชฟ
อืมเราทำความสะอาดเรายังขี้แตกหมดเลยนะเนี่ย ไม่ล้างเลยเซียนนิว
ขวคือตาถวะ
เนี่ยหัวหอมอะใส่เข้าไป ให้มันกัด ก่อนกัดคาวนิดๆนะครับพี่น้อง
เป็นหยังสู
ท่านผู้ชม
เซียนยิ้มเซียนหลิม
ดูนะครับ
Channel เอ้ยน้ำวิ่งนี่ล่ะเซียนหลิม Channel
เนี่ยเนี่ยฝากฝากฝากติดตามด้วยนะช่องเซียนหลิมเซียนหลิมเซียนหลิม
ลงแต่นี่
ลง ยูทูบเราน่ะ
ปึ๊บ
มาสั่งสิ
เอามาเอาผักหอมมา
อันไหนบอกปะหอม
เอาอันนั้นซอยผักชีหรือเปล่า
ซอยเหรอ
เอาอันนั้นไหมใบมะกรูดใบอันนั้น ปกติเราใช้ใช้เป็นต้นนะแต่เนี่ยจัดจัดเลยปักเลยปั๊บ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 เข้าให้ปั๊บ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 ถึงปึ้ง
มันก็บ่ใหญ่เด้อเฮ้ยคือพอดีตัว
นี่คือผักของเรานะทุกคน
เอามาเลยลูก เออ นี่ผักหอมนะ หอมก็จะมีอะไรบ้างมีใบมะกรูดมีผักชี แล้วก็มีใบใบอะไรว่ากลมๆเนี่ยผักอีโป้บ้านเฮาน่ะ
อยู่ผักอีโป้
แต่ละนี่แล้วก็ใบใบอะไรว่าใบใบอะไรอีกวะบักผัก
เซฟบ่ฮู้นะเซฟบ่ฮู้
ผักชีฝรั่งนะ นี่
เซฟ
เรื่องภาษานี่ไม่รู้นะเว้าอีสานตลอดอะเว้าลาวอย่างเดียวเลยกู อ้าว
คู่แข่งเตี้ยลังเตี้ยลิม
ซอยซอยเข้าไป ซอยเข้าไปนะซอยผักนะไม่ใช่ซอยนิ้วนะ ปาบปาบเขาให้
คลิปเดียวเมมเต็ม
กล่องมือเนี่ยบ่ชัด
เนี่ยดูดูดู เนี่ยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ ความหอม ของเนื้อหมูนะ ท่านผู้ชม ขาดไม่ได้นะเนี่ยเวลาเราคลุกเข้ากันเนี่ย
คนจะเบิ่งคนเบิ่งจะมีบ่วะ
เนี่ยใส่เข้าไปป้าบเข้าให้ ก้อยหมู
ตามมึงละ
เนี่ยใบมะกรูดเนี่ยต้องสดสดจากต้นนะครับเนี่ยเก็บ
บ่ทันกูสิบ่ได้ไปดอกร้านค้านี่
สดสดจากต้นนะครับเก็บที่ไหนไม่ได้ไปซื้อมาแห้งๆไม่ได้นะไม่เข้ากันเนี่ย
เสียนยิ้มซะแนว เออ
ใส่เข้าไป เอาปึ๊บ แล้วเราก็ใส่ใส่หอมเสร็จเราก็มาคนคนคนให้เข้ากัน คลุกเคล้า
เนี่ยเดี๋ยวเอาเสียนอ๋อลงนั่นเดี๋ยวกูวันเสาร์กูพาเฮ็ดอาหารบ่บ่บ่
เนี่ย เนี่ย เนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยดูดูดูหน่อยถ่ายถ่ายซูมเข้ามา
ติดลิขสิทธิ์เด้อกู
เนี่ยเห็นไหมเริ่มเข้าเนื้อแล้วเนี่ยเนี่ย
เออก่อนมันบ่ชัดโอ้ยมันก็เฮ็ดโพดนิ้ว
เนี่ย
ติดเลน
อือหือเสียดายไม่มี ไม่มีไอ้พริกสด ถ้ามีพริกสดนะหั่นหั่นแล้วก็ทิ้งปั๊บลงไปเนี่ยโอ้โหดู
เซฟซิมหน่อยเซฟ
ยังบ่ทันได้ใส่เลือดอยู่
ตาเดือกเลย เนี่ยเนี่ยคนให้เข้ากันนะพี่น้องนะ เนี่ย ให้เข้ากันนะ
ว่าให้มือก่อน
บ่ทันได้ซูม
เนี่ยเนี่ยให้เข้ากันอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเข้ากันปุ๊บเสร็จปั๊บ ลดขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายเราเติมเนี่ย สิ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเลือดเลือดสดสด เลือด
อันนี้เลือดอะไรครับ
เลือดหมูสดๆเลย จิ้มมาจากขั้วหัวใจเลย
นี่มึงถ่ายมันจะซ้ำไงติ บ่งาม
เนี่ย ปราบปราบเขาให้
แกะยางเป็นชั่วโมงอ่ะคนดูเซียนหลิมอ่ะ
อืมคือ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 นิดหน่อยนิดหน่อยตื่นเต้น
มาสาวมึงเกิดมากวะ
ไม่อ่ะ
มาถ่าย
เนี่ย
เออกูถ่ายให้ก็ได้
เนี่ย นี่ดูดูแล้วเวลาเราใส่นะนะเด็กๆนะใส่
กูบอกเขา ไม่ลง
เนี่ยเราก็ต้องดูเนี่ย เทไปเทเข้าไป
เปิดคลิปไว้ตรงไหน
เทเข้าไป
สวัสดีครับผม
ถ่ายเลย
เทเข้าไป
อ๋อ
คลิปแรกก็อม
แล้วก็
ต้องมียูทูบ
ก่อน
ต้องสวัสดีครับผมเซียนหลิม
แล้วก็
Channel ครับผม
พอบอกว่าดีก่อนว่าดีเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวดูดูดู
เนี่ยมึงถ่ายกล่องมาใช้คนดูด่ามึงเลย
ดู ดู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 เนี่ยดูใกล้แล้วนะใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ยังไม่สุดท้ายอีกเหรอจะได้ไปร้านค้าไหมครับ
เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเลือดเป็นไงเลือดพอไหมถ้าไม่พอก็ขอข้างบ้านได้ เปล่าเปล่าล้อเล่นล้อเล่น
หิวเลยวะ
เนี่ย
กูหิวข้าวตั้งแต่ปองต้มหมูอะ
เนี่ย คือเครื่องปรุงอ่ะ
แล้วก็จะกูขึ้นไปโดนไหน
ไม่ได้ใส่เครื่องไม่ได้ใส่ น้ำปลาน้ำอะไรหรือเปล่า คือตอนแรกเราเราเราหมักหมูก่อนนะ
ฝากแล้วนะเซียนหลิม
รสชาติมันจะได้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เนี้ยรู้สึกว่าเลือดจะบางไปหน่อยนึงต้องแดงๆหน่อย เลือดนี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่เยอะก็ไม่ไม่
กระล่าง
มันจะ มันจะ
เดี๋ยวก็ส่งเขาไล่ให้
มันจะ เข้มเกิน ต้องเลือดสดๆถ้าไม่สดก็ใช้ตะไคร้แหละ
มันต้องกล่องไอโฟนตัวเนี่ย
คั้น
จากส่งให้ที่ ส่งกับเลย
เออก็คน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 เข้าไป
แต่ว่าแต่สัตว์อยู่แต่ว่ามัน
คนคนเข้าไป
ไม่ต้อง ไม่ต้องตอนเช้า
เนียน
พอได้พอเข้ากันที่ปุ๊บ แล้วก็ชิม
ไม่ต้องถ่ายตอนชิมด้วยดิ
เนี่ยเนี่ย
ไปเอาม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 าชิมชิมชิม
นี่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลามันรู้สึกจืดๆแล้วก็ต้องเติมเติมน้ำปรุงเข้าไป
ไม่ทันใจเลย
น้ำปรุง
ผ้าไปเสี่ยงใส่ใส่ข้างหลายน้ำปลาน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวผ่า
แทรกซ้อน เนี่ย
มีเดี๋ยว
ไม่แม่เนี่ย
เนี่ย เนี่ย แล้วก็หาพริกสดมาระวางวางจัดจัดแล้วก็โซยเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆอือหือ
ใส่เบิดเดี๋ยวบ่แม่ให้หาบ่
ผมตาเรียกเลยครับพี่น้องครับเสร็จ
กินตัวนะพอกินตัวนะ
เสร็จ เสร็จแล้วก็รอกินเลยนะ คอยดูคอยดูตอนกินนะ ครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปก้อยหมูสดก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ